เกียดดูทะเลสิ
ค่ะ
ดูนี่
น้ำลึกไหมคะ
ลึกมากค่ะ
ลึกมากค่ะน้องชายเล่นได้ไหมล่ะคะ
ไม่ได้
อืมเพราะอะไร
เจ็ดมันร้อนเกิน
แดดมันร้อนเกิน
เกินขึ้นแดงตุ้มขึ้นแดงเลย
เหรอ โอ้ขึ้นแยงเลย
มากมาก
มากๆด้วย มันจะสระผมมันจะจ่ายคันหัวงิ่งงิ่งงิ่ง
ไม่เอา
นี่ไงนะใช่ไหมคะอุ้
อุ๊ย
ย
ห่วงยาง
ว้าว
ห่วงยางกับลูกบอล
มันลูกบอล
ห่วง ลูก ลูก แม่จ๋า ห่วงยางเจมูกก็มีนะคะ
ค่ะ
น่ารักดีค่ะ มี ช้าง ช้างดู อุ้ย
เนี่ยชุดเต็มเลย
อ่ะ
น้องชายคะ
อุ้ย
โอ้ยโรงแรมนี้สวยเถอะ เซเว่นซี
โรงแรมนี้สวย
อุ๊ยดูรถข้างหน้าดูดูดูมอไซค์ข้างหน้านี่นี่ข้างหน้าเห็นไหมคะ
นู่นนู่นนี่นี่นี่นู่นนู่นนู่นโอ้
ว้าวโอ้ยที่จับ ใจ จะไปจะแบบแบบ